บาดนี้พ่อครับอันหอยองตองเองแตงนี่แม่นหยังครับพ่อ
โอ้อันนี้น้ำไปให้มดแดงช่วงไอ้ไอ้ช่วงมังหันนะช่วงแรง
ครับ
อ่าเพราะว่าเขาเขาเลี้ยงมดแดงนำ
โอ
อ่าเลี้ยงเลี้ยงมดแดงครับเลี้ยงเลี้ยงมดแดงนะ
้เลี้ยงมดแดงบ่ครับเป็นจังไดครับผลตอบรับดีบ่
ก็โอเช่อยู่
หน่วยตรง
ตอน หน่วยตรงดี
<laughs> ไข่ตรงแห้งว่าซั่น
นะตรงดีเห็นบ่หุ่นข้างเทิงเห็นบ่
โอ้อยู่กฐินเทพาเนาะครับเนาะ
อ่าหั่ง ครับแมนช่วงต้นกระถินเทพา
พ่อครับ
ครับผม
เว้าสู่พี่น้องฟังนะครับเฮ็ดสวนผสมผสานจั่งซี้เฮาได้อีหยังจากในนี้ครับแล้วข้อเสียนะครับของที่พ่อพบเจอในการเฮามาเริ่มเฮ็ดสวนนี่มีอีหยังแหน่ครับพ่อ
ข้อเสีย
ครับที่เฮาพ้อ
อ๋อ พบพบเจอเนาะ
ครับ
เอ่อบ่ง่าย คือตัวนี้มันบ่มีรายได้ตลอดเข้าใจเนาะเพราะว่าเขาเป็นเป็นสวนผสมผสาน
อืมครับ ครับ
ผู้เฮ็ดตรงใจนักแน่นเด้อ่าผู้เฮ็ดที่แรกตรงใจนักแน่น
อืม
บ่ว่าเฮาก็ต้องมีเงินทุนเพราะเอ่อ ซื้อกินแน่อ่าเพราะว่าตัวนี้มันเป็น
ครับ
ระยะยาวเนาะ
ครับ
ที่เฮ็ดไว้นี่บ่ได้คิดว่าสิใช้มื้อนึงมื้อมื้อนี้มื้อเดียว
อืม
แม่นบ่ครับสวนป่าคือถ้าเฮา
โอ
ลดราย้จ่ายในการซื้อมันก็อยู่ได้แม่นบ่
ครับ อืม
เออเพราะอยู่นี่เฮาแทบสิบ่ได้ซื้อนะครับแทบสิบ่ได้ซื้อ
ครับ
เฮาต้องคิดว่าเอ่อ ตื่นมาเฮาสิกินหยัง
ครับ
เฮายังได้สิบ่ได้ซื้อเขานะครับ
อ่า
อ่าให้มันตัดรายจ่ายตรงนั้นออกไปให้ได้หลายที่สุดนะว่าง่าย
ครับ
อาศัยเฮ็ดกินได้นี่อ่า
อืม
อยากกินกล้วยก็ได้กินอยากกินบักสีดาก็ได้กิน
ครับ
บักพริกบักเขือแม่นบ่ครับ
ครับ
ของพื้นๆอ่าเฮาเฮาต้องต้องปรับเปลี่ยนนะว่าง่ายตอนนี้ผู้คนต้องปรับเปลี่ยน
แม่นครับ อืม อ่ะมาแล้วครับพี่น้องมื้อนี้พ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ครับบ่าวฉลามจะพาพี่น้องไป เบิ่งสวนผสมผสานนะครับงามๆของพ่อปีดานะครับจากพื้นที่นะครับอ่าขาดแหล่งน้ำนะครับเพิ่นมีวิธีการจัดการจังไดคือให้เฮ็ดให้สามารถปลูกพืชผักแล้วก็อ่าใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างเรียบง่ายนะครับก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับพ่อปีดาก่อนนะครับเนาะพ่อครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับบ่าว
อ่าพ่อครับ
ครับผมครับ
อ่าเท้าความหลังให้พี่น้องได้ฟังนะครับพื้นที่หม้องนี้มันเป็นพื้นที่ที่ขาดแหล่งน้ำนำแม่นบ่ครับพ่อ
แมนครับแมน
อืม
คือเริ่มแรกเนาะตรงนี้มันก็เป็นที่ให้ที่หน้าแหละครับที่ให้ที่หน้าตะกี้กับ
ครับ
มาลงทุนนะครับเจ้าของว่าไง
ครับ
มาเฮ็ดซื้อเข่าอ่าซื้อเข่าซื้อมันมาถมนะครับตรงนี้ถมอ่าถมไม้เบิดที่ประมาณเกือบสองไร่นะครับถม
อ่า ครับ
อ่าถม บ้านในบริเวณแถวนี้มันจะเป็น ดินลูกรังหลายนะครับเป็นดินลูกรังเป็นดินเหนียว
ครับ
ถมปลูกหยังกับบ่งามบ่ง่ายปลูกหยังกับบ่งาม
อืม
นะครับ
ครับ
ปลูกหยังกับบ่งาม ที่นี่เขาก็เลยมา ขนเฟื่องขนนั่นขนนี่เขาใส่ ก็เลยเริ่มปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนก็มาปลูกป่าครับปลูกป่าแบบผสมผสาน
ครับ ครับ
อ่าปลูกป่าแบบผสมผสานนะครับนอกมันจะมีนี่คือบักขามนี่บักขามจังซี่นะครับบักขามนี่ปลูกไม้บักขามตัวนี้เปรี้ยวยักษ์
อ๋อ ครับ
อ่าเปรี้ยวยักษ์ครับ
เฮาสิลงทั้งไม้กินได้และไม้ระยะสั้นระยะยาวอยู่นำกันพืชผักสวนครัว
อ่า แมนทั้งไม้กินได้ แมนครับเอิญ นี่แหละครับเอิญเห็นว่านี่มันมันมันแห้งครับตัวนี้มันแห้งว่าหันเนี่ยก้อนฝนที่ตกมันแห้งตายเบิดบักเขือเทศมันมันว่ายครับบักเขือเทศ
อืม มันไหวเนาะครับเนาะ ผ้าพืชอายุอายุสั้น
ครับ แมนตัวนี้บักฮุงอ่าตัวนี้ก็คว้างนะครับคว้างเงินได้คว้างหน่อยตัวคว้างใส่ไก่น้อยๆอ่า
ครับ
อันนี้ก็ผักขี้เหล็กนี่ก็แกงนะครับแกง
โอ้
ว่าไง
ครับ
บักเขียบอ่าบักเขียบบักเขียบหนังนะครับนี่จักหน่อยนี่ก็เป็นหน่วย
ครับ
อันนี้จุดเริ่มต้นของคลองนะครับเนาะเพราะของผมมี
จุดเริ่มต้น
แมนมีมีโกดัง เนาะมีโกดังเพราะว่าทั้งนี้น้ำใช้คาบมันตกลงมานี่เขากับให้มันไหลเข้ามานี่
อืม ครับ โอ
นะครับไหลไหลเข้ามานี่อ่าครับไหลไหลไหลเข้ามาน้ำคลอง
้ ครับ
นะครับไหลเข้ามาน้ำคลอง ริมคลองเขาก็จะปลูกนี่ละนี่ที่เห็นนี่ปลูกไม้กินได้ผสมผสานอันนี้กกยุ อ่าเริ่มกกดูนะครับเนาะกกดูเนาะตัวนี้กกดูกกดู
ครับ พ่อครับเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับว่าข้อดีของการมีคลองไส้ไก่นี่สำหรับคนที่บ่มีบ่อมีหยังนี่
กกดู
มันช่วยเราได้ อีหลีบ่ครับพ่อ
ก็ ยังง่ายๆเนาะครับเนาะ มันมันก็จะเริ่ม คือถ้าฝนตกลงแม่นบ่ครับ
ครับ
ตกลงมามันก็ต้องไหลลงสู่คลองแม่นบ่ครับ
ครับ
อ่า ดีกว่าจะปล่อยมันไหลแม่นบ่ครับปล่อยไหลถิ่มไปซื่อๆแม่นบ่ครับถ้าว่าเป็นไฮ่นาหรือเป็นพื้นที่ราบๆนี่มันจะไหลหนีไปซื่อ
อา ครับ
มันก็เลยไหลลงคลอง
อืม ครับ
อ่า ถึงแล้วนี่นี่ฝนเพิ่งตกเนาะครับเนาะเห็นบ่แต่ว่าน้ำในคลองเขาก็ยังมีนะครับยังยังอ่ายังไปแอ่งนะครับยังไปแอ่งบ่แม่นแอ่งเลี้ยงยุงเด้อ่านะครับเป็นแอ่ง
ครับ อืมยังเป็นแอ่งเป็นอิหยังเนาะครับ ให้กบให้เขียดได้ไข่ได้อาศัยเนาะครับเนาะอยู่นี่
แม่นครับถูกถูกแม่น อ่าบานนี้กงไม้เขาก็ซุ่มชื่นทีนะ
อืม ครับ
อ่านะครับนี่เขาก็จะปลูกผสมผสานไปคู่ยางนะครับนี่
คือจั่งมื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะพ่อเนาะปกตินี่ถ้าฝน
อืม แม่นแม่นครับ อืม
ถ้าเราบ่มีคลองนี่ก็จะแห้งไปแล้ว
แม่นแม่นแห้งครับเห็นบ่
ไหลหนีไปแล้ว อยู่นี่ยังมีน้ำอยู่หลงเหลืออยู่
นี่นี่ มีมีน้ำหลงเหลือครับเนี่ยอ่ามีน้ำหลงเหลือ
อืมต้นไม้ก็ได้ดูดกินดูดซับได้
ครับครับแม่น
ครับ
คือบาดถ้ามันแห้งอีกเขาก็ตักน้ำแต่นี่คล้องขึ้นมาหดมันบ่ครับอันนี้หด
อ๋อครับ
เออหดอันนี้บักซีดากิมจูนะครับกิมจูเห็นบ่เขาก็ปลูกผสมผสานนะครับ
ครับ
เห็นมีคูยาง้เห็นบ่นี่
โอ ครับ
อ่าเพิ่มคล้องทีนะครับ อ่าคล้องอันนี้มีแต่คนขุดนะครับมีแต่คนขุดนะขุดบ่มันคล้องแม่โคขุด
ใช้กำลังคนเราขุดเองนี่
แมนใส่บักโจกนี่ละอ่าส่วนใหญ่แม่บ้านจ้อยเด้
อืม อ้าว
แม่เราเป็นคนขุด
แม่เป็นคนขุด
แม่เป็นคนขุด
<chuckles> พ่อเป็นคนปลูก
แม่นครับทั้งขุดทั้งปลูกซอยกันนะครับซอยกัน
ครับ
อันนี้อินทผ้ลัมอ่าอินทผลัม
โอ ครับ
อ่าบักนาวผักกระโดนนะครับ
อืม
อ่าผักกระโดนบักเขือเออนะครับปลูกปนเปกันเบิดคุยางนะครับเด้ออยู่นี่เด้อ
โอ
ปลูกปน้เปกุคุยางนี่บักพริก
เราเริ่มจากค่อยค่อยเฮ็ดมาเรื่อยเรื่อย
แมนแมนครับคอยเห็นไม่เรื่อยครับคอยเห็นไม่เรื่อย
อู้ นี่ครับคลองงามแรง
ครับอันบัดนี้
ยังมีน้ำ
ตัวนี้ก็จะเป็นข้องใหญ่ขึ้นข้องใหญ่ขึ้น
เต็มเลย
ครับผมข้องใหญ่ขึ้น
โอ้
ข้องใหญ่ขึ้นนะครับ
พวก
เห็นบ่อืม
พืชผลไม้ก็เริ่มออกผลผลิตเนาะครับพ่อเนาะ
แมนแมนแมนครับนี่เห็นบ่ คือคล้องนี่
เราเฮ็ดจักปีได้ได้ได้เริ่มเก็บ ผลผลิตครับพ่อ
ตัวตัวไหนครับ
พวกพืชระยะสั้นนี่ครับ
พืชระยะสั้นมันก็บ่เหิงได้คือบักพริกนี่มันบ่บักพริกกับไอ้สี่สิบห้ามื้อมันบ่ครับอืมบ่เกินสองเดือนบักพริกก็เป็นหน่วยเห็นบ่
ครับ อา โอ
บักพริกก็เริ่มเป็นหน่วยมาครับ
้ ครับ
อันนี้บักนาวอ่าบักนาว
อืม
อันนี้อินทผลัมครับอินทผลัมบัดนี้อ่าอินทผลัม
อินทผลัมก็ออกแล้ว
อ่า
โอ้
อินทผลัม
เป็นพื้นที่เท่าใดครับพ่อ อยู่ในพื้นที่อีพ่อจัดเฮ็ดเป็นสวน
เป็นสวนทั้งหมดบ่ครับอยู่ประมาณบ่เกินสองไร่นะครับบ่เกินสองไร่
ครับ บ่เกินสองไร่เป็นสวนผสมผสาน
อ่าแมน แมนครับ
ไม้ป่าและไม้ผล
อ่า แมนครับเห็นบ่นี่ดอกกระเจียว
ครับ
อ่าเฮาเฮาก็ปลูกไปโลดนะครับปลูกไปโลดอ่า
อา
ปลูกไปโลดอ่าดอกกระเจียว้
โอ
ทั้งนั้นก็ บักอีหยังกว่า มะนาวโฮเนาะมะนาวโฮครับมะนาวโฮื
ครับ อ ม
อ่าอันนี้ก็บักพริกอันนี้ ก็อันบักเขียบจริงๆนะบักเขียบหนัง
โอ้หลายอย่างแฮะเนาะพ่อเนาะ
อ่า ตัวนี้ต้นแดงครับต้นแดงบัดนี้อ่า
โอ้ไม้ป่าก็แซมได้จั่งซี้คือกัน
ไม่ปลาแซมตลอดครับอยู่นี่แซมตลอด
โอ
นี่เห็นว่านี่นี่ต้นมะเกลือเด้อบ้าวนี่ต้นมะเกลือเห็นป่ะ
้ บักเกลือ
มะเกลือมะเกลือมะเกลือ
โอ
มะเกลือนี่เป็น
้ เริ่มหายากเนาะครับเนาะ
แมนแมนเริ่มหายากนี่ก็ปลูกไว้ที่เราปลูกแซมเบิด
ครับ เป็นสมุนไพรคือกันเด้อครับพี่น้อง
แมนครับเป็นสมุนไพรเบิดสมุนไพรเบิด
อืมผู้ใดมีเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังก็
อ่า ครับแมนเป็นยาไทย
<laughs> เอาไปฆ่าฆ่าพยาธินะครับในตาก็ได้
เออ อันนี้ก็ปลูกไม้นี่ก็ต้นยุ่งนี่สินะปลูกสาไปบรดนะอยู่นี่คือบ่ได้เน้นเป็นระเบียบบัดนี้มาคล้อง
อืม พืช พืชผักสวนครัวก็มีโอ้
ครับ ตัวนี้จะเป็นคล้องใหญ่คล้องใหญ่ขึ้นครับคล้องใหญ่ขึ้น
คลองใหญ่เป็นคลองหลักเลยบ่ครับนี่
แมนคล้องนี่สิอยู่น้ำเบิดปี
เบิดปีเลย
อ่าแต่ว่ากับบ่ได้เลิกเด้ตัวนี้บ่ได้เลิก
อืม
บ่ได้เลิกครับ
เฮ็ดจั่งใดครับมันคือบ่น้ำบ่เบิดครับพ่อเราเติม
เติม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 
อ๋อใช้วิธีการเติม
อ่าเติมจากน้ำ บาดาลเท่านี่ละเติม
เติมแล้วก็เลี้ยงปลานำบ่ครับ
เติม แม่นเลี้ยงปลาครับอยู่ในนี้มี
โอ้
ปลาบึกก็มีเด้
ฮ้วย
อ่าปลาบึกเพราะว่าไปยังคือมีเมื่อนั้น เอ๊ะไปไปโขงไปซื้อเขา ตัวใหญ่เติบเด้สองตัวโลเอาล่องมันมาปล่อยมันก็อยู่นี่ละ
ครับ อืม
ปลาดุกแน่ปลาเข็งแน่ปลานิ่นปลาตะเพียน
ครับ
บักหอย อ่า
โอ้ระบบนิเวศครบเลยสัตว์น้ำ
แมนแมนแมน ครับมีมีคุยางนะครับมีคุยาง
โอ้ตาออนซอนแรงครับพี่น้องครับ
เพราะว่า อยู่นี่เขากับเห็นบ่นี่กับ ผักหูเสือนะครับผักหูเสืออ่า
ครับ โอ
อ่า
้
ก็จะมีคุยางมีคุยางทั้งนี้เขากับเลี้ยงบักหอยสินะครับ
โอ้แหล่งโปรตีนก็มี
เลี้ยงบักหอยแมนแมนครับเลี้ยงบักหอย
โอ้ครบเลยเนาะพ่อเนาะ
อ่าบักหอย
จัดให้เต็มทุกพื้นที่
ตัวนี้เป็นหอยเชอรี่สีทองครับเชอรี่ทองนะตัวนี้
อืมขายนำบ่ครับพ่อ
ครับขายน้ำขายน้ำ
กิโลเท่าใดครับ
ตอนนี้
ขายจั่งใด
ขายอยู่โลละร้อยนะครับโลละร้อยบักหอยหอยหอย
โลละร้อย เชอรี่สีทองสนิมเนาะครับพ่อ
ครับ สนิมสีทองครับสนิมสีทอง
โอ้ผู้ใดกำลังมองหาอยากเลี้ยงนี่มาติดต่ออีพ่อได้เด้อครับเด้อ
โลโลละร้อย ครับอ่า ครับครับ โลละร้อย
ส่งทั่วประเทศบ่ครับพ่อหรือว่าต้องมารับเอง
นะ ส่งครับส่งส่งส่ง
ส่งเนาะครับเนาะ
อ่าส่งได้ครับส่งได้
อืมจั่งโทรมาปรึกษาเด้อครับ
อืมนี่ละครับผมอ่านี่ละเขาก็จะมีพืชสมุนไพรนะครับต่างๆตะไคร้อย่างที่นะอันนี้ก็คล้องอีกนะครับ
ครับ
คือเน้นเน้นเน้นน้ำเป็นหลักบ่ง่าย
โอ้โฮ ครับน้ำเนาะครับสำคัญแรง
อืม เน้นน้ำสำคัญคือเดี๋ยวนี้ มันจะมีคล้องตลอดนะครับในสวนเนาะ
คลองนี่จะเกี่ยวไปทุกพื้นที่เนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่นเจียวเจียวย่างย่างย่างผีก่อนมาชมมาชมอ่าเห็นบ่นี่นี่ก็ยังมีหอยเชอรี่เห็นบ่
ครับ อืม ครับ
อ่ามันก็ยังปนเปทั้งเชอรี่เชอรี่ทอง บักหอยจูบเดี๋ยวเดี๋ยวพอให้เบิ่งบักหอยจูบ
ครับ
ให้เบิ่งหอยจูบ เอ้ยนี่นี่บักหอยจูบ
โอ้
หอยเชอรี่แน่บักหอยจูบแน่
ลูกมันเนาะครับพ่อเนาะ
อ่าลูกลูกลูกนี่บักหอยจูบนะบักหอยจูบอ่าครับผมบักหอยจูบอืม้
ครับ โอ
อ่าบ่ง่าย
ครับเต็มเลยครับพู้น
อยาก อ่า
ตามไม้
อยากแม่นตามใหม่
มีแต่ลูก
ครับมีอยากอยาก คือบอกง่าย ส่วนเขาอยากแกงบักหอยเขากับนี่ล่ะ
ครับ
แกงบักหอยขมนะบอกง่ายเออ
อืม
กับมีได้กินครับได้กิน
ส่ำนี้ก็ใช้ชีวิตเราอยู่ได้แล้วเนาะครับพ่อเนาะ
อ่าแม่นครับ อยู่ได้อยู่ได้ครับอยู่ได้อยู่ได้
โอ้พึ่งพาเจ้าของพวกเป็นไม้เป็น พืชเถาเนาะครับก็ขึ้นไปนำ
แมน
ข้างกับหยังเราเฮ็ดไว้
อันนี้บักทั่วผู้กำลังขึ้นนะครับจังน้อยก็ออกหน่วย อ่าตัวนี้
อืม
ไอ้ สวรส
ครับ
อ่าสวรสเนาะเขาเรียกสวรสเนาะตัวนี้เนาะ
โอ
ไอไอ้ไอไออ่าสวรสอืม
ครับ
สวรส
มีกินทุกอย่างเลยครับพี่น้องครับ
อ่า แมนแมนแมนเอาย่างพี่ก่อน
ครับ
ชมชม
พาให้
ตอนนี้จะชมสวนป่าบัดนี้สวนป่า
สวนป่าครับพี่น้อง
อ่าสวนป่าอันนี้ก็เริ่มบะเกลือ บะเกลือนะครับนี่บะเกลือนี่บะเกลือ
อืม
อันนี้เขาปลูกเป็นก็ปลูกทีเอาบะเกลือนี่บักพริกบัดนี้เห็นป่ะ
ครับเป็นหยังครับ โอ
บักพริก้ อ่าคือปลูกแมน
ก็ได้เก็บพืชระยะสั้นก่อน
ครับเปิดระยะสั้นนี่แหละอ่า นี่บะเกลืออันนี้มะฮอกกานีนะครับนี่มะฮอกกานีเห็นป่ะ
โอ้ งามแรงครับ
ต้นนี้มะฮอกกานีอันนี้บักฮุ้งบัดนี้มันว่าล่ะเออ
ครับ
นะบักฮุ้งครับก็ได้กินอ่า
โอ้ หลากหลายแรงอีหลีครับพี่น้องครับ
แมนแมนอันนี้กกยุ่งไอ้กกกกกดูนะครับ
กกดู
อันนี้ต้นแดงอืมมะฮอกกานีนะครับคือของเขาจะปลูก จะปลูกคิดครับปลูกคิดปลูกคิด
ครับ
อันนี้กะพี
เขาควายบ่ครับ
เขาควาย
โอ
แมน้ อีเม่งบ้านเขาเอิ้นอีเม่ง
กกอีเม็ง
อ่ากกอีเม่งอืมนี่ครับ
หลายหลายชื่อเนาะครับพ่อเนาะ
แมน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 ครับแล้วแต่พื้น
แล้วแต่พื้นที่
นี่
สิเรียกกันไป
ครับผมนี่นะก็นี่นะครับ
โอ้ยคือร่มรื่นดีแท้ครับสะพานข้ามคลอง <chuckles>
ร่มรื่นครับร่มรื่น สะพานขามคลองอ่าฟัง
อืม
ฟังนี่ก็มีหน่อไม้จังซี่นะครับหน่อไม้อันนี้ไผ่ไผ่หวานนะครับไผ่ไผ่บงหวานตัวนี้ไผ่ไผ่บง
โอ้ไผ่หวานบ่ครับ โอ้มีกินทุกอย่างเนาะครับเนาะ
แมนครับแมนแมนไผ่บงหวาน
โดยที่มีน้ำคลอง มีขุดคลองก็คือได้กินบ่จำเป็นต้องขุดสระใหญ่
แมนครับอ่าครับ แมนอันนี้ก็บักพร้าวเห็นบ่จังน้อยก็ได้กินไว้แล้ว
ครับ อืม
ต้นบักพร้าวนะครับ อ่าบักพร้าว
ออนซอนแรงครับพี่น้อง
ก็บ่กี่ปี นี่ก็ไอ้ มะฮอกกานีนะครับ
ครับ
เขาปลูกแบบชิดนะครับอ่ะชมสวนบัดนี้
ชมสวนครับ
ข้างใน
เต็มที่เลยครับ
เออ
เต็มรูปแบบ
ข้างในครับนี่ก็ อันนี้ต้นยุ่งครับต้นยุ่งต้นยุ่งบัดนี้เป็นสวนป่าเขามานี่สวนป่า
ครับ พ่อครับ เวลาเราปลูกถี่ๆจั่งซี้เราต้องตัดแต่งกิ่งเขานำบ่ครับ
แม่นครับแต่งครับแต่ง
มีแต่งนำเนาะครับเนาะ
อ่าแต่งแต่งครับนี่มันก็จะขึ้น
หนึ่งให้มันสวยงามแล้วก็ให้ลำต้นมัน
แม่นแม่น ครับครับ
ชะลูดเนาะครับพ่อ
แม่นถูกถูกลำต้นมันก็จะลูกอันนี้กระเจียวนะครับกระเจียว
โอ้ กระเจียวหยังคือเป็นจั่งซั้นครับ
อันนี้ กระเจียวป้าครับตัวนี้กระเจียวป้า
กระเจียวป่าก็มี
กระเจียวป้านะกระเจียว้ป้าบัดนี้มาอัน
โอ
ยังกว่านี่
แก้วมังกรเนาะ
เจ้ามังกรเออ
ครับ
คืออันนี้ก็ซับไม่ป้าขึ้นกงยุ่งจังซี่นะครับ ซับไปโหลดนะบอกง่ายคือเฮาบ่ได้เน้น
อืม
ได้เน้น
เอาอิงธรรมชาติของในป่าเลยเนาะครับพ่อ
แมนแมนคือเอาเป็นธรรมชาติแบบปลาปลาโหลดเฮ็ดคือปลาบอกง่ายอันนี้ก็
ครับ โอ้
อินทนินบกเนาะอินทนินบกอืม
อื ม
นี่ก็กกยุ่งกก อ่าครับข้างข้างหลังจะเป็น ไอ้
กันชนตะเคียนแม่นบ่ครับ
แค้นแค้นแมนต้นแค้นต้นแค้นก็มีกอไผ่อันนี้ก็คว้างอีก
นะครับ อู้พ่อ คลองไส้ไก่นี่ลึกปานใดครับนี่
กับประมาณนี้ละเม็ดครับเม็ดเม็ดนี่นี่ซ่อมไม้ได้นี่
หนึ่งเมตรซ่อม
ซ่อมไม้ให้มันเลิกขึ้นอีกบอกง่ายแต่กี้มันคว้างน้อยนี่นี่เริ่มน้ำมันเริ่มบกน้ำเริ่มบก
อืม เพื่อจะ
อืม
รับน้ำฝนเต็มที่เลยเนาะครับเนาะ
แมนเพื่อเพื่อเพื่อให้รับน้ำฝนเนี่ย
เพราะว่าต้นไม้เราก็เริ่มใหญ่ก็เริ่มจะเก็บน้ำฝนให้หลายขึ้น
แมนแมนแมนครับ เพื่อแมนแมนถูกต้อง
โอ
เห็นว่านี่ลักษณะของเขาปลูกชิดเห็นป่ะมันจะสูงเห็นป่ะครับมันจะสูงฉลุดเห็นป่ะ
้ ครับ พ่อครับ
นี่ครับครับผม
เรานี่บ่จำเป็นต้องขุดสระใหญ่ได้เลยเนาะครับเนาะ
ถูกแมนแมนแมน
เราขุดคลองแล้วใช้ประโยชน์จากในคลอง
แมน ถูกถูกแมนครับ
อืม
อันนี้บักหาดปลูกใหม่เด้
โอ้ บักหาดก็มี
มาหาดก็มี
ครับ
ดีบักพริกจังสิอืม
งามแฮงเนาะครับเนาะ
มหาด ครับครับครับนี่ละอันนี้ครับเห็นบ่กงยุ่งกงดูเขาปลูกแบบชิด
ครับ
มันก็จะมี มดแดงพร้อมนะครับมดแดงเอามดแดงนี่ก็ออกไข่แล้วพวกนี้นะครับห้างมดแดง
โอ้ ครับ บ่ต้องไปแหย่ทางอื่นเลย
หมอไม่ต้องมาแย่ทั้งอื่นนะไม่ต้องมาแย่ทั้งอื่น
<chuckles> สร้างแหล่งอาหารให้เจ้าของ
แมนแมนแมนนี่เห็นบ่อินทนินบกเห็นบ่ครับ
ป๊าด พี่น้องครับ
อ่าต้นต้น อ่าลงหน่อไม้เห็นบ่นะ
โอ้ หน่อไม้พู้นครับ
นะครับหน่อไม้เห็นบ่ ครับนะ
กิมซุ่มบ่อึด
แมนจิมซุ่งอ่าจังหน่อย
บ่อึดกินเลยครับ
แมนครับก็ออกนี่นี่ก็คว้างนี่ก็มีปลาได้ในคว้างนี่ก็มีปลา
มันสิแล่นหากันได้เบิดแม่นบ่ครับคลองนี่
แมนแมนแมนครับคว้างเขาเห็ดนี่คือเชื่อมกันหมด
ปลานี่ โอ
เชื่อมเชื่อมกันหมดครับ
้
เฮ็ดเชื่อมกันหมด
พู้นครับ
เป็นยังคือมีคว้างหลายเพื่อว่า
ครับ
กักเก็บน้ำนะครับ
ครับ
นี่ล่ะอย่างที่บ้านคิดก็ง่ายๆคือเห็นไหมฝนตกมาบ่ไหลหนีนะครับบ่ไหลหนี
ครับ อืม
เขาต้องการกักเก็บน้ำไว้ใส่ หรือว่ากับสร้างความชุ่มชื้นให้ กงไม้กงไหลแม่นบ่ครับอ่า
ครับ และมีพื้นที่ปลูกฝังเกี่ยวกับต้นไม้ได้หลายเนาะครับเนาะ
แม่นครับผมแม่นถูกถูกอ่าเขาเขาก็ปลูกกงนั้นกงนี้ได้อันนี้
อืม
กาแฟได้นี่
โอ้
กาแฟอ่าลองทดลอง
ต่อไปก็ลดรายจ่าย
แม่นแม่นถูกถูกกาแฟ
กาแฟ ผู้ใดสายกาแฟนี่
เออ เออถูก
สบายเลย
อ่าอ่าอันนี้นี่มะม่วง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 นี่
โอ้ โอ้ คือใหญ่แท้ครับ
อ่า
อิหยังล่ะครับนี่
บักม่วงอันนี้ไอ้งาช้างแดงนี่นี่
งาช้างแดงปลูกโดนปานใดครับได้ออกผลผลิตแบบนี้
อ่างาช้างแดง มันจะมีต้นที่เขาทาบออกไปนั่น เอาไว้ต้นละหน่วยก็มี
ฮ้วย ขยายพันธุ์เองอยู่บ่ครับพ่อ
บ่หึง ขยายพันธุ์เองเพราะว่าอยู่นี่พ่อเน้นเฮ็ดเองทาบกิ่งเอง
กินในหน่วย
บ่บ่แล้วทาบเด้
อ๋อ ทาบกิ่ง
ทาบกิ่งเลยเขาเอาในบักม่วง
ครับ เอาใน
ม่วงแก้วมาเพาะอ่าไว้
แล้วก็ทาทาบ
เอาเอามาทาบอ่ามาทาบออก
อืม
อ่ามาทาบออก
เรากินหน่วยสุกแล้วก็เก็บในเพาะ
แมนแมนถูกถูกอ่า
แล้วก็จั่งเอาต้นสายพันธุ์ดีไปทาบเอา
อืม แมนครับแมน
เฮ็ดเองขยายพันธุ์ลดต้นทุน
เฮ็ดเองขยายพันธุ์เองอ่า
โอ
ส่วนให้ญ่คือ พ่อจะเน้นซอยเหลือตัวเองเป็นหลักบ่ไงอ่าซอยเหลือตัวเอง
ครับ อืมไปหาพันธุ์ดีๆจักต้นเดียวก็พอ
อันนี้ก็กาแฟ แม่นนี่ละซื้อซื้อมาที่แรกนี่ ซื้อมาจากเกษตร
ครับ
ไออีสานใต้นะอ่าซื้อมาจากเกษตรอีสานใต้ได้สามปีแล้วนี่
ครับ อืม
อ่าแต่ว่าก็ขายขายไปคุ้มแล้วล่ะ
โอ้สามปีก็ออกผลผลิต ครับ
เออ ก็เฮ็ดขายนะ <laughs> พ่อขายต้นละ
ทาบ ขายจั่งใดครับพ่อ
ต้นละร้อยนะพวกนี้อ่าต้นละร้อยทาบทาบแล้ว
ต้นละร้อย อื ม
ทาบแล้วต้นละร้อยเพราะว่าไออาศัยว่าเฮา
ครับ
เขามีลูกโช่เขาเห็นได้ปัญหามันเออแม่นบ่ล่ะเออแน่นอนเพราะว่าก็ขายนี่ละ
ครับ อืม สายพันธุ์แท้แน่นอนนะครับทาบ
อ่า แน่นอนเพราะว่า ก็ต้นน้อยก็ห้าสิบบาทจังซี่นะเฮาก็ให้หมู่เขาจับต้องได้บ่ง่ายอ่า
ครับ อืม บ่แพงเกินไปนะครับพี่น้อง
แม่นบ่แพง นี่ก็กาแฟนะครับกาแฟ อันนี้ก็พริกไทยเห็นบ่พริกไทยปลูก้ใส่กับ
โอ อนาคตเราสิเฮ็ดใส่กับสวนป่าจั่งซี้
แม่นแม่นครับเห็นบ่
โอ้ดีเนาะครับเนาะ
พริกไทยใส่กับกกยุงกกยุง
ครับ
อันนี้บักเขาเอิ้นบักบักหวดข่าบ่หรือมึง
บักหวดข่า
อ่านี่เนี่ยนี่ไม้ป่านี่จักหน่อยกำลังสิออกหน่วย
<chuckles> กำลังติดดอกออกผลตั่วครับนี่
กำลังติดดอกออกผลเออเป็นไม้ป่า
อืม มีทุกอย่างเนาะครับเนาะ
ครับผม
นกหนูปูปีกก็สนุกอยู่ในนี้เนาะครับเนาะ
โอ้ยบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง
โอ
อันนี้ก็ไอ้
้ แก้วขมิ้นบ่ครับนี่
แก้วขมิ้นเห็นบ่แก้วขมิ้น
โอ้ ดกก็เป็นตาหน่ายแรงครับพี่น้อง
แม่นเฮา
ไว้กินส้ม
แม่นไปกินส้มไปกินส้มมาเดี๋ยวนี้นี่นี่อันนี้เป็นบักม่อนนะบัดนี้บักม่อน
โอ้ ครับ
บักม่อนนี่นี่มาเบิ่งมิมมาเบิ่งมิม
มิ้มก็มี
ระบบนิเวศ
โอ้ มาดีแท้ครับพ่อ
ครับมิมแมนมาอยู่เองมาอยู่เองมาอยู่เอง
มาอยู่เองแม่นบ่ครับ อ๋อ
อืมมาอยู่เองอืม
ครับ
มาอยู่เอง
อุโมงค์ อุโมงค์กินได้นะครับ
อืมแมนอุโมงค์กินได้
ม่อนนะครับ
อุโมงค์กินได้อืม อุโมงค์กินได้อืม
อืม ครับ
อุโมงค์กินได้ห
สิออกแล้ว
ฮะ
ญี่ปุ่นสิออก
โอ้ญี่ปุ่นก็มีอีกห้างหนึ่งห้างมิมห้างมิม
ครับ
ออก
อ่า
ไปเอาเนี่ย
<chuckles> ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝ้าวอืม
โอ้
ให้เพิ่นกินนำ
อืม
แม่นบ่เอาบ่โทรศัพท์
ฮะ นี่ อ่าให้เออห้างต่อห้างต่อ <laughs> นี่นี่
<chuckles>
ตอนนั้นมาบ้ามาปีจักปีเหรอ
เอ่อปีกายครับ
นี่นี่ ปีกายเห็นป่ะนี่นี่นี่
โอ้ ใหญ่
แม่นกงย่างนี่กงย่างนี่ที่เขาปีสาม
ขึ้นเติบโตแล้วเนาะครับเนาะ โอ
ที่เขาปีสาม
้ปีที่สามแล้ว
ฮะที่เขาปีสามอืม อ่าที่เขาปีสาม
อืม อู้ พู้นบัก
เห็นแล้วบ่ห้างต่อ
ครับ
อ่ามัน
เห็นแล้วครับ
มันมันจะมีห้างต่อ
ครับโอ้บักพริก
<laughs> นี่ห้างต่อ
บักเขือคืองามแท้ครับพ่อ
ครับผมนี่ละ
ปลูกแซมๆได้กิน
ปลูกแซมๆอ่าปลูกริมคลองนะตัวนี้ริมคลอง
ริมคลอง
อ่าริมคลองนี่ทั้งนี้ก็เป็นคลองนะนี่
โอ้ นี่นี่
นี่ตะไคร้หอมอ่าตะไคร้หอมอ่า
นี่เนาะ
อ่าริมคลองครับผม
ปลูกริมคลอง
ปลูกริมคลองไอ้ตะไคร้นี่เขาปลูกเพื่อว่ากันพังนะครับกันพัง
ครับ
อ่ากันสุดกันพังก็ได้ประโยชน์น้ำใบเอาไปหมักแรงแมลง
อืม ครับ
ตอนนี้กำลังเห็ดน้ำมันหอมระเหยสำหรับไล่ยุ่งนะครับไล่ยุ่งอยู่
โอ้ เรามาสกัดใช้ประโยชน์ต่อ
อ่า แมน ครับผม
เป็นการต่อยอดออกไปอีก
ครับครับนี่เขากับปลูกนี่ละพอได้กิน
อืม
คือส่วนใหญ่อยู่นี่เอาพอได้กินให้เหลือกินจังได้ขาย
ครับ
นะจังได้ขาย
คือเน้นลดรายจ่าย
แมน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 
พึ่งพาเจ้าของ
ครับผมคุณพระเจ้าของอ่า
โอ้ดีแรงครับพี่น้อง
อ่ามันก็จะนี่ละมาจากผลละมันก็เริ่มมาเรื่อยๆอ่า
ครับ จากที่แรกก็
ครับผม
เฮ็ดน้อยน้อยเนาะครับพ่อ
แมนแมนเทศหน่อยๆเห็นว่านี่ยังเถียงก็ปลูกเสริมกงย่าง
อืม ครับ
กงย่างอันนี้ต้นแค้นนะครับต้นแค้น
ครับ
ต้นแค้น
ตะเคียนทองนะครับพี่น้อง
นี่ตะเคียนทอง ครับตะเคียนทองนี่จะเข้าปีที่สามเหมือนตะเคียนทองครับ
เป็นริมรั้วนะครับโอ้งามแรงเด้อครับพี่น้องเด้อ
แมนริมรั้ว ครับผม อ่าเห็นว่าปลูกตะไคร้กงไม้เขาจะปลูกแซมตลอดนะครับเห็นว่านี่ก็กงยุ่งปลูกปลูกแม้ก็ปลูกที่เอ่อ้ปลูกระบบนิเวศอันนี้ไผ่เลี้ยง
ครับ โอ ครับ
ไผ่เลี้ยง
ได้กินหน่อเฮ็ดหน่อไม้ส้ม <chuckles>
อ่าไปกินนอจักน้อยกับแมนไปกินนอเฮ็ดน้อยสมครับผม
ครับ
อ่า
โอ้ เต็มที่แรงนะครับของอีพ่อใช้ประโยชน์แบบเต็มที่แรงอีหลี
อัน แมนแมน ครับ อันนี้ ผักหวานผักหวานเริ่มปลูกผักหวานครับผักหวานนะเริ่มปลูกผักหวานครับ
นั่นผักหวานก็มีบัดนี้ อู้ เรากล้าในหรือเอาอิหยังมา
ปลูกผักหวาน อันอันนี้อันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากไอ้ น้องเขาอยู่ บันแจ้งไอ้ของ
ครับ
สนิทอืมเธอเพาะ
อืม
พันธุ์ไม้นะ
ครับ
อ่าเธอเอามาฝากอ้ายไส้อ่า
ๆเอามาแบ่งปันกัน
แม่นแบ่งปันกัน
อู้ คลองเลิกสวยงามแรงครับนี่
อืม ครับครับอ่าครับนี่ละ
ประโยชน์คือคลองเลยเนาะครับพ่อเนาะ
คลองก็คือเพื่อกักเก็บน้ำ
หัวหัวใจเลย
แมนแมนแมนนี่ล่ะ
ครับ ถ้าบ่มีคลอง
หัวใจในการทำเกษตรก็คือสำคัญคือน้ำแม่นบ่ครับ
ครับ
เป็นหยังคือต้องมีคลอง เพราะว่าเฮากักเก็บน้ำไว้ใส่ถ้าเฮาบ่มีคลองน้ำมันก็จะไหลหนีนะครับน้ำก็จะไหลลวดไปน้ำสวนเฮาซื่อ
อืม พ่อ พ่อครับ พ่อคือบ่เลือกขุดเป็นสระเลยครับ มันสิกินพื้นที่เราหลายเกินไปบ่ครับ
เป็น พื้น แมนถูกเพราะว่า ของพ่อมันพื้นที่หน่อยเนาะถ้าเฮาเอาเป็นสระหน่วยบักใหญ่แม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
มันก็น้ำก็ได้อยู่ดอก แต่ว่าที่นี่ถ้าเฮาเฮ็ดคลองมันสิสามารถเชื่อมกันได้เบิดเฮากับปลูกกงไม้ปลูกผักริมคลองไป
ครับ อ๋อ ก็เหมือนกับแบบว่าถ้าเราขุดสระนี่เราก็มีพื้นที่ปลูกแต่ด้านด้านข้างแค่นั้น
แมนแมนครับอ่าแมนถูก
ตรงกลางเราก็สิบ่ได้หยัง แต่ถ้าเราเลือกเป็นคลองนี่มันสามารถคดเคี้ยวไปน้ำก็แทบบ่ได้หด
แมนถูกอ่า แมน
ของเราเลย
ถูกเห็นบ่มันก็จะเป็นร่มรื่นนะ
โอ้ ไอเดียดีแฮงครับพี่น้อง
คือคือคือเขาต้องการความร่มรื่นนะว่าไงความร่มรื่นความร่มรื่นเห็นบ่
ครับ เบิ่งติล่ะครับ
อ่าคือก็จะมีเห็นบ่นี่ก็จะปลูกบักฮุ้งซับจังซี่นี่ก็ผักแม็กจังซี่นะ
เราถ้า อืม ครับ
เออจังน้อยนี่นี่นี่จังน้อยนี่นี่ซุมนี่อันฝังรักไว้นี่ หยอดในผักหวานเลยเด้อนี่
อืม
อ่า เอาว่าปีหน้าอาจสิเห็นต้นผักหวานแล้วนี่กำลังหยอด
โอ้บ่ธรรมดาครับพี่น้อง
อ่า อ่าครับผมนี่
เฮ็ดเป็นเลี้ยวเป็นรั้วเลยเนาะครับเนาะตามทางเดินทางย่าง
แมนแมนครับอ่าตามทางยางเพราะว่าเห็นบ่คว้างลงมา
ครับ ครับ
นี่
บัดนี้พ่อครับ อันหอยองตองเองแตงนี่แม่นหยังครับพ่อ
โอ้อันนี้น้ำไว้ให้มดแดงช่วงไอ้ไอ้ไอ้ช่วงมังหันนะช่วงแรง
<laughs> ครับ
อ่าเพราะว่าเขาเขาเลี้ยงมดแดงนํ
โอ
อ่าเลี้ยงเลี้ยงมดแดงครับเลี้ยงเลี้ยงมดแดงนะ
้เลี้ยงมดแดงบ่ครับเป็นจั่งใดครับผลตอบรับดีบ่
ก็โอเคอยู่ตอน
หน่วยตรง
หน่วยตรงดี
<laughs> ไข่ตรงแฮงว่าซั่น
นะตรงดีเห็นบ่หุ่นข้างเทิงเห็นบ่
โอ้อยู่กฐินเทพาเนาะครับเนาะ
อ่าหั่ง ครับแมนช่วงต้นกระถินเทพา
โอ
นี่กระถินเท้พาซุมนี่ห้าปีนะครับ
ห้าปี
ห้าปี
อีกบ่โอ้บางต้นก็ใช้งานได้เนาะพ่อเนาะคันสิเอาไปเฮ็ดใช้นะครับ
นะ อืม แมนแมนเห็นบ่ต้นทั้งหลังเห็นบ่อ่านะห้าปีอ่าห้าปีนี่พอพอมากับกุ้งยุ่งกุ้งดูเห็นบ่ถ้าเขาปลูกเห็นบ่ถ้าเขาปลูกบ่ห่างนี่มันก็จะบ่เป็นสี่เด้
ใหญ่แล้วนะครับ อืม ครับ
นี่เขาปลูกทีเพื่อว่าให้มันยืดเห็นบ่
โอ
อ่ามันก็สิได้ไม้ได้สวยนะไม้สวย
้ ครับ ครับ
เออได้ไม้สวยนะครับนี่กุ้งกุ้งยุ่ง
อืม
กุ้งยุ่งนี่เห็นบ่นี่ก็ ไม้เสียบอยู่นี่ผักหวานนะครับผักหวานนี่
ผักหวานนะครับ เพราะว่าเขาสิใหญ่ช้าแหน่นะครับอีก
เออ เออมันใหญ่ซ่าเออ
ประมาณช่วงฝนกลางๆฝนเขาจั่งสิแทงแทงยอด
แมนแมนครับอ่า แมนเขาจึงแท่งขึ้นอ่าเขาก็จะปลูก
ช่วงนี้เขาสร้างรากเนาะพ่อเนาะ
แมนครับแมนแมนถูกถูกนี่ล่ะ
โอ้โฮ
มันก็จะมี
สวยงามแรง
อ่าแต่กี้ทั้งในนี่เป็นกกล้วยล่ะ
ครับ
กกกล้วยเขาปลูกเป็นพี่เลี้ยงกกไม้นะครับบานนี้กกไม้เขาใหญ่แล้ว
อืม
เขาก็จะเลอะตัดออก
ครับ
ตัดออกนะครับตัดออก ตัดออกเห็นบ่ฟ้องเขาก็จะมาเรื่อยๆนะครับ
โอ้ย เบิ่งติครับคลองสุด
มาเรื่อยๆ ครับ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 อ่า
เลยครับ พื้นที่ไปเลย
แมนอืม คือของพ่อก็เน้นเป็นสวนป่าเป็นหลัก
ครับ
อ่าผู้คนว่าปลูกป่ากินหยังนะครับ
อืม
จักน้อยก็เฮ็ดออกเฮ็ดออกเริ่มเริ่มนี่แหละครับเริ่มเริ่มมีแล้ว
อ้าวมี เริ่มมีแล้วบ่ครับผม
ครับเริ่มมีแล้ว
จั่งว่าผมย่างมาดินมันเป็นนุ่มๆเนาะพ่อเนาะมันมันบ่แน่นบ่แก่นนะครับเหมือนกับแบบอันนี้เลยนะครับพี่น้อง
เออ ครับอ่าแมน เออ ครับเพราะว่า อ่า พ่อ พ่อก็มักใส่ จุลินทรีย์จะเอาปลวกเป็นหลักกันนะนี่นี่นี่จังน้อยกับนี่มีแต่ใบไม้ใบไรนี่เขาขนมาใส่ครับใบไผ่ใบไรเออ
ครับ ใบไผ่ครับ
นี่
อืม
จังน้อย ถ้ากระถินเทพามันล้นน้ำมันนี่เขาทั้งเท่ากันดิ จิ้มขายก็ได้เด้เพราะว่าเบี้ยมันยังเป็นราคาอยู่กับถินเทพาแม่นบ่เบา
ครับ เป็นไม้โตเร็วนะครับ
เป็นไม้ตัวเร็วนานานาสนใจเด้เนื้อไม้สวย
อืม ครับ
ตัวนี้เนื้อไม้สวยพร้อม กระถินเทพาไม้ใหญ่เร็ว
อา พ่อครับ
ครับผม
แล้วสุดท้ายนะครับเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับเฮ็ดสวนผสมผสานจั่งซี้ เราได้อิหยังจากในนี้ครับ แล้วข้อเสียนะครับ ของที่พ่อพบเจอในการเรามาเริ่มเฮ็ดสวนนี่มีอิหยังแหน่ครับพ่อ
ข้อเสีย
ครับ ที่เราพ้อ
โอ้ พบพบเจอเนาะ
ครับ
เอ่อบ่ง่าย คือตัวนี้มันบ่มีรายได้ตลอดเข้าใจเนาะเพราะว่าเขาเป็นเป็นสวนผสมผสาน
อืมครับ ครับ
ผู้เฮ็ดต้องใจนักแน่นเด้อ่าผู้เฮ็ดที่แรกต้องใจนักแน่นบ่ว่าเฮาก็ต้องมีเงินทุนเพราะ
อืม
ซื้อกินแน่
ครับ
อ่าเพราะว่าตัวนี้มันเป็น ระยะยาวเนาะ
ครับ
ที่เฮ็ดไว้นี่บ่ได้คิดว่าสิใช้มื้อนึงมื้อมื้อนี้มื้อเดียว
อืม
แม่นบ่ครับสวนป่าอ่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาก็ นี่บ่กี่ปีมันก็ร่มรื่น
ครับ
นะครับเดี๋ยวนี้เฮาก็ได้ ผลผลิตหยัง
ครับ
อ่าผลผลิตตัวนี้มันเริ่มมีเห็ดแล้วครับปีนี้ปีปีมหันเริ่มเห็นเห็ดแล้วถามว่าสิขายบ่อ่าถ้าผู้มาขายก็ได้ขายนะครับ
ครับ ครับ
นี่เฮาก็ปลูกกล้วยซับก็อาศัยตัดใบกล้วยแน่อ่า บอกง่ายคือเฮ็ดสมผสานนี่มันต้อง ง่ายๆก็ต้องมีเงินห้องถุงแน่แล้วก็ต้องมี
ครับ
ใจรัก
ครับ
จริงๆ
ใน
ใจรักจริงๆแมนถูก
ในการลงมือทำก็ต้องเฮ็ดให้มันเป็น หลายระดับเนาะครับเนาะระยะสั้นเราต้องมีไว้ระยะกลาง
แมน แมนถูกแมน แมน
แล้วก็ในคลองแหล่งน้ำเราต้องเลี้ยงอิหยังจั่งใดเนาะครับพ่อเนาะ
ถูกแมนถูกแมนแมน
เพื่อให้เราสามารถประคองการใช้ชีวิตเราอยู่ได้
ถูกแมน คือถ้าเฮา
โอ
ลดราย้จ่ายในการซื้อมันก็อยู่ได้แม่นบ่เออเพราะอยู่นี่เฮาแทบสิบ่ได้ซื้อนะครับแทบสิบ่ได้ซื้อ
ครับ อืม ครับ
เฮาต้องคิดว่าเอ่อ ตื่นมาเฮาสิกินหยัง
ครับ
เฮายังได้สิบ่ได้ซื้อเขานะครับ
อา
อ่าให้มันตัดรายจ่ายตรงนั้นออกไปให้ได้หลายที่สุดล่ะว่าไง
ครับ
อาศัยเฮ็ดกินในนี่อ่า อยากกินกล้วยก็ได้กินอยากกินบักสีดาก็ได้กิน
อืม ครับ
บักพริกบักเขือแม่นบ่ครับ
ครับ
ของพื้นๆ
แม่นครับ
อ่าเฮาเฮาต้องต้องปรับเปลี่ยนล่ะว่าไงตอนนี้ทุกคนต้องปรับเปลี่ยน
อืม อ่า และที่สำคัญนะครับ ความขยันหมั่นเพียร ความเอาใจใส่เนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นถูกถูก
อ่าอย่า อย่ามองข้ามนะครับ บ่แม่นว่าเราปลูกไปแล้วก็สิแล้วไป บ่แม่นเนาะพ่อ เราต้องคอยดูแลแล้วก็หมั่นเพียรเขาดูแลว่าปัญหาเขาคืออิหยัง
ถูกแม่นอ่าถูก อ่า
อาจบางทีต้นไม้ชนิดนี้อาจสิบ่เหมาะกับดินแบบนี้ เราก็เอาประดู่เอาหยังที่มัน
แม่นแม่นถูกถูกแม่นแม่น
ใส่เนาะพ่อเนาะเป็นการเรียนรู้ไปนำเนาะพ่อเป็นห้องเรียนขนาดใหญ่ก็ว่าได้
อ่าอ่า ถูกแม่น ถูกแม่นอ่านี่ล่ะอยากอยากกับที่เฮ็ดตรงนี้ก็เพื่อว่าอยากให้บ้านเขามา
ครับผม อื ม
เบิ่ง
ครับ
เออเพราะว่า จริงๆเราก็อยากให้ไทบ้านลดพื้นที่ในการเฮ็ดนาลงนั่นล่ะเฮ็ดนาลง
อืม ครับ
อ่าเฮ็ดนาลงเราสิเฮ็ดหยังอืมจังสิอยู่ได้แม่นบ่ครับ
ครับ
เพราะตอนนี้จริงๆแล้วพ่อก็เริ่มจากพ่อค้า อ่านั่นล่ะ
อา
มามาเห็นไทบ้าน ก็เลยอยากเฮ็ดให้ชาวบ้านเห็น
ครับ
นะครับอยากเห็นชาวบ้านเห็นว่าเออเฮาเฮ็ดซ้ำนี่ก็พออยู่ได้แม่นบ่ครับใส่พื้นที่จะไร่บ่เกินสองไร่
ครับ
เออ
อืม
นี่ก็ขายใบกล้วยก็ได้ขาย
ครับ
บ่หันใบกล้วยว่ายิ่งทองคำได้ใบกล้วยนั่น้
โอ
อ่าใบกล้วย
ครับ ครับพ่อ แล้วซุมื้อนี้มีความสุขบ่ครับพ่อ
ก็ อ่าก็มีความสุขดี
ครับ
อ่าแต่ว่า
ไคกว่าแต่เก่า
เงิน แม่นใครกว่าแตะเก่า
อืม
อ่า แต่ว่าเงินมันก็บ่คือเก่าหรอกบ่ง่าย
ครับ
<laughs> ความสุขเฮามีเออื
อ ม
เพราะว่าแต่ว่าเฮาได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่ธรรมชาตินะได้อยู่ธรรมชาติก็อยากฝากทุกคนนั่นล่ะว่าง่ายเพราะว่า
ครับ อืม
ถึงรวยมี ร้อยล้านพันล้านตายไปกับผู้เพิ่นเอาไปนำได้ดอกเนาะ
ครับ
แม่นเพียงแต่เฮาสิซอยโลกนี่บ่ง่ายแม่นบ่ปัญหา
ครับ
โลกร้อนเป็นน้ำหยังก็ฮู้อยู่เนาะ
อืม ครับ
เฮาก็ต้องมาเพิ่มเพิ่มพื้นที่
อ่า
เพิ่มพื้นที่ป่าเพื่อลดโลกร้อนนั่นแหละ
ครับผม ครับนี่แหละครับ สุดท้ายนะครับ ชีวิตคือการเลือกนะครับ มันมีเงินเฮาบ่เฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขก็บ่มีเหมือนกับบ่มีความหมายนะครับ พี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดให้เฮามีความสุขก่อนนะครับ เดี๋ยวเงินก็สิมาตามตามมาเองเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งก็ยินดีอยู่บ่ครับพ่อมาเป็นมาเบิ่งแนวทางนะครับ
ยินดีครับยินดีครับอ่าอยากมาศึกษาเรียนรู้ได้ครับ
อ่า อ่า
มา หาผมเลยอยู่นี่ล่ะบ้านโนนวัฒนา
ครับ
อ่าตำบลบางเขน
ครับ
อำเภอนาตาลผมไปมาง่ายติดถนนใหญ่นะครับติดถนนใหญ่
ครับ อ่า หรือบ่ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลอยากอันนี้ก่อนก็เดี๋ยวบ่บ่าวสลามจะเอาเบอร์โทรนะครับให้โทรมา
อืมครับ ได้ครับได้ อืม
ถามอีพอก่อนเพื่ออีพอมีธุระไปทางอื่นนะครับจังนะโน
ครับผม
<laughs> โทรนัดกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมและก็ติดตามขอบคุณอีพอครับผมสร้างแรงบันดาลใจนะครับ
ได้ครับ ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าพอกันคลิปหน้านะครับเด้อโอเค